คุณจิปาถะของเล่นการอโหสิให้คนที่ทำกับเรายากมากเลยค่ะ สำหรับคนที่จิตใจอ่อนแอจะเป็นเรื่องที่ยากครับแต่สำหรับคนที่จิตใจเข้มแข็งมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึก นะค่อยๆฝึกวิธีการที่จะทำให้มันง่ายขึ้นลองมองในมุมของเขาครับ มองในมุมของเขาดู ถ้าเรามองเห็นในมุมของเขาเราจะอภัยให้เขาง่ายขึ้น เราจะอโหสิกรรมให้เขาง่ายขึ้นแต่ถ้าเรามองเห็นแต่ในมุมของเรา มุมของเราคือเขาทำร้ายเราเขาทำให้เราเสียใจทำให้เราทุกข์ใจจริงๆเขาไม่ได้ทำให้เราเสียใจทุกข์ใจหรือทำอะไรไม่ดีกับเรานะเขาไม่ได้เดินมาตบหน้าเราสักหน่อย ถูกไหม เขามีกรรมของเขานะ เขากำลังทำกรรมของเขา หรือแม้กระทั่งไปตลาดแม่ค้าตลาดชี้หน้าด่าเราเนี่ยเขาชี้หน้าด่าเราหน้าอาจารย์ทำไมอ่ะเขาพุ่งเป้ามาหาเรานะทำไม เราจะต้องไปเห็นความรู้สึกเขาด้วยเขาทำร้ายเราโดยตรง ก็เพราะใจเขาไม่ปกติถ้าใจเขาปกติใจเขาจะมาด่าเราทำไม ยังไม่ต้องสงสารเขาต้องมองเห็นในมุมของเขาให้ได้ ว่าเขาเป็นคนป่วยเขาเป็นคนอ่อนแอเขาเป็นคนที่ไม่ได้เข้มแข็งเขาเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องมองเห็นในมุมนั้นให้เจอถ้าเรามองเห็นในมุมนั้นได้เราจะไม่โกรธไม่เกลียดใครบนโลกใบนี้เราจะรู้สึกว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนเขาทำอย่างนั้นมันก็เป็นการทำกรรมของเขาไม่ใช่การทำกรรมของเราแม้กระทั่งความเมตตา ความเมตตาหรือการให้อภัยเมื่อวานผมพูดเอาไว้ ผมอยู่กับสัตว์เนี่ยอยู่กับสัตว์หลายๆตัวเนี่ย ผมเห็นอย่างหนึ่งผมซื้อข้าวให้เขาทุกวันไม่ได้มีตังค์เยอะแยะมากมายนะแต่ซื้อข้าวให้เขาทุกวันหลายบาทมาก ซื้อข้าวให้เขาทุกวันผมคิดว่าวันนี้เราผ่านมาพบมาเจอกันเราก็ช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือเราไม่ได้มาช่วยเหลือเขาตลอด เราช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยเหลือเป็นหมาวัดทั้งหมดมาอยู่นี่ เราช่วยเหลือเขาได้ให้เขากินข้าวกินอาหารผมเห็นสิ่งหนึ่งก็คือผมเห็นว่าสิ่งนี้เรียกว่าความเมตตา ผมเห็นว่าสิ่งนี้เรียกว่าความเมตตาแต่ความเมตตานี้มันไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของสัตว์เหล่านี้นะสัตว์เหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในวิถีของตัวเอง ก็ยังคงจะต้องขวนขวายหาอาหารเพื่อเอาตัวรอดของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคือมันเปลี่ยนแปลงใจเรา มันทำให้ใจเราอ่อนขึ้นมันทำให้ใจเราละเอียดขึ้นมันทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เนี่ยความเมตตามันกำลังหล่อหลอมแล้วก็เปลี่ยนแปลงเรา หรือแม้กระทั่งการให้อภัย การให้อภัยหรือการอโหสิกรรมให้กับคนที่เราคิดว่าเขาทำร้ายเรา มันไม่ได้ไปช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะแต่มันกำลังเปลี่ยนให้ตัวเราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยถูกยกระดับสูงขึ้น มันเหมือนเราเป็นบททดสอบเหมือนเราเรียนหนังสือมาทั้งเทอมอ่ะ แล้วเราจะผ่านเลื่อนชั้นไปชั้นต่อไปอ่ะเราจะจบ ปีหนึ่งจะขึ้นปีสองเนี่ย มันก็ต้องมีบททดสอบก่อนว่าเราเหมาะสมที่จะก้าวข้ามผ่านจุดนี้หรือไม่ และนั่นแหละครับ การฝึกให้อภัยผู้อื่น มันคือบททดสอบหนึ่งที่จะวัดระดับหรือยกจิตใจของเราให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นเพียงบททดสอบของชีวิตนะไม่มีใครทำร้ายเราอย่างแท้จริงทุกสิ่งเป็นสิ่งสมมุติทั้งหมดทุกสิ่งเป็นสิ่งที่จิตของเราปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมด ไม่มีใครทำร้ายเรามีแค่ใจของเรากำลังทำร้ายเราเองใจของเราที่มันรู้สึกไม่ชอบจังเลยที่เขาทำอย่างนั้นไม่ชอบที่เขามาแย่งคนของเราไม่ชอบที่เขามายุ่งวุ่นวายกับคนของเราไอ้ความไม่ชอบเหล่านั้นแหละที่มันมันกำลังทำร้ายเราอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เป็นเพราะ เขามาทำร้ายเราไม่ใช่เขาแค่บังเอิญมีกรรมร่วมกัน เราก็บังเอิญดันอยู่กับคนรักของเรา มันก็ดันประจวบเหมาะ เราก็ดันไม่ชอบในสิ่งเหล่านั้นเราก็เลยเกิดเป็นทุกข์เราก็ จินตนาการเหมารวมเอาว่าเขาถ้าไม่มีเขาเราจะไม่ทุกข์แบบนี้ แต่เราไปเปลี่ยนแปลงได้ไหมเราไปเปลี่ยนแปลงเหตุที่มันจะต้องเกิดไม่ให้เกิดได้ไหมเราไปเปลี่ยนให้ฝนที่กำลังตกอยู่เนี่ยไม่ตกได้ไหมเราไปเปลี่ยนให้แดดไม่ออกได้ไหม เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ถ้าตอนนี้ฝนตกอยู่ผมมีความรู้สึกไม่ชอบฝนตก จะเกิดอะไรขึ้นกับผม แน่นอนความทุกข์เกิดขึ้นทันที เห็นไหมมันอยู่ที่ฝนหรืออยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจเราล้วนๆเช่นเช่นเดียวกัน วันนี้ ความโกรธความเกลียดความแค้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากำลังเจอเรื่องราวอะไร เรากำลังพบเจอใครทำอะไรให้เราไม่ใช่ มันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยรู้สึกต่อสิ่งนั้นอย่างไรถ้าเราชอบสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นต่อให้มันไม่ถูกใจคนอื่นแต่ถ้ามันถูกใจเราสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราทันที แต่กลับกันถ้าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ถูกใจเราสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นปัญหารบกวนจิตใจเราทันทีเช่นเดียวกันมันก็ทำให้เราฟุ้งซ่านคิดมากทุกข์ใจ ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณส้มด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องตั้งสตินะ ถ้าเรามองเห็นในมุมของเขาได้มองเห็นในความน่าสงสาร ของเขาได้ เราจะสามารถอภัยเขาได้ง่ายขึ้น เป็นกำลังใจให้นะครับการอภัยให้ผู้อื่นไม่ได้เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้ดีขึ้นแต่เป็นการทำให้จิตใจของเราปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ใจเหล่านั้นนะครับ